ไปไต้หวันแม่นบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ
บ่มีญาติอยู่ไต้หวันเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับวันทำงานวันแรกของอาทิตย์นี้นะคะ
เราเชื่อมอิหยังได้ ไฟฟ้า ไฟฟ้าอิหยังได้อีก
วันนี้เดี๋ยวจะนะคะ
CO2 กึ่งได้บ่คะ
ทักทายแล้วก็แนะนำนะคะให้
ใช้เครื่องกึ่งได้บ่ จ้ะ
ทุกคนนะคะ
กึ่งอิหยังได้ manual หรือ CNC
ได้รู้กันนิดนึงว่าการไปทำงานต่างประเทศไปไต้หวันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
ใช้กึ่งมือแม่นบ่กึ่งมือก็คือ
นะ
manual
ขั้นตอนง่ายๆเลยในการไปทำงานต่างประเทศนะคะ
จ้ะ คุมเครื่องจักรได้เนาะ ขับเครื่องบินเป็นบ่
ก็ เตรียมเอกสารสมัครงานให้พร้อมเลยหลังจากที่ดูรายละเอียดแล้วมั่นใจว่าจะ
ขับบ่เป็นขับรถยนต์ได้เนาะ จ้ะ ซ่อมบำรุงได้ ไฟฟ้าประปาได้มี
มากับใครบินกับเป้แน่นอน
ไม่รถยนต์ก็ผสมซื่อๆได้ซ่อมรถยนต์ได้ใช้คอมได้
ก็สามารถที่จะ สอบถามรายละเอียดมาได้เลยที่เบอร์ 086-0235151 นะคะ
อ่านเขียน A ถึง Z ได้ เราเขียนมือซ้ายได้บ่เฮ็ดงานขวาบ่
สำหรับวันนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนิดย่อยค่ะกำลังรับสมัครน้องๆอยู่เลยนะคะนี่
เวลาเฮ็ดงานล่ะเราเฮ็ดข้างขวาได้บ่
อันนี้พี่ยานะคะพี่ยากำลัง
ข้างขวา
รับสมัครน้องๆของเราอยู่นะคะ
เฮ็ดได้เนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเขียนซ้ายแล้วเฮ็ดงาน
นี่ค่ะน้องๆของเราที่มาวันนี้นะ
ก็ทำงาน
ขวาได้ พี่จะเขียนว่าเรา
โรงงานกระจก
ตำแหน่งงานเนี่ย